เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะกับโปรโมชั่นของรถดำนานะคะ ค่ะในส่วนของรถดำนานะคะก็ สำหรับลูกค้านะคะที่เป็นสมาชิกศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวนะคะหรือเป็นเจ้าของศูนย์จำหน่ายแผ่นกล้าคูโบต้าหรือเป็นลูกค้าเก่าคูโบต้าเกรด A A+ นะคะก็รับสิทธิ์หรือเกรด B ขึ้นไปนะคะรับสิทธิ์ดาวเริ่มต้นเพียง 10% เท่านั้นนะคะก็เลือกผ่อนรายปีได้สูงสุดถึง 3 ปีนะคะหรือ36 งวดก็จะมีทั้งรูปแบบการผ่อนแบบรายเดือนราย 6 เดือนหรือว่ารายปีนะคะลูกค้าสามารถเลือกรูปแบบการผ่อนชำระได้เลยนะคะแล้วก็สำหรับ ผู้ผลิตข้าวอินทรีย์นะคะจะได้รับในส่วนของส่วนลดดอกเบี้ย 0.5% ด้วยนะคะแล้วก็เรามีฟรีในส่วนของสมาชิกโครงการคุ้มอุ่นใจระยะเวลา 1 ปีนะคะในส่วนตรงนี้นะคะทุกสินค้าเลยนะคะเรามีบริการรับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถนะคะทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกสินค้าเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นรถแทรกเตอร์รถเกี่ยวรถขุดรถดำนารถเก่าสตาร์ทไม่ติดเรารับหมดทุกรุ่นนะคะลูกค้าสามารถนำมาตีเทิร์นนะคะเลือกรับเงินคืนกลับบ้านเต็มจำนวนไปเลยนะคะหรือว่าจะนำเงินตีเทิร์นมาให้เราบริการทำ มาให้เราช่วยปิดบัญชีค่างวดที่ค้างอยู่กับ leasing ก็ได้นะคะหรือว่าลูกค้าท่านไหนที่ อยากจะให้เรา นำเงินตรงนั้นมาช่วยจ่ายค่างวดสามารถทำได้นะคะ